เหี้ยมันสัตว์ เปิดเจ๊ดิเหี้ย
เอา
วาง โอ้ไอ้ที่
ไหน
วิ่งหนี
ไปไหนไปบีนะ
บีบีบี บีเลยนะ
หาโยนให้ชาวบ้านแบบปิ้ว
เจ๊มึงยิงทำเหี้ยอะไรมึงต้องไปคนแรก
แตกแตกแตก เปิด
ตายหมดแล้ว โอ้ยวิ่งไปทางนู้นหมดเลย
เออเออ เออ
โอ้โหตายซาก
โง่ไอ้เหี้ยวิ่งไปฐานแล้ว
เออไปวางระเบิดอย่างน้อยได้ตังค์ไหม มันคิดว่ามึงหลุดด้วยนะ
มีจุดตัวมั้ง โหแล้วแม่งอยู่ห้าตัว
ตอมปาด ตอมซ้ายปาดคอเต็งตายไปเลย
เออ
นิดเดียวอะ แบบเยื่อนเมาส์มันนิดเดียวเมื่อกี้
อะไร อะไรมึงวะไอ้เหี้ย
แล้วกูยิงเขาไม่ตายด้วย
ไม่ชุบเวนะ
ส่งอะไรวะ
เฮ้ยเทรด อะไรวะ
ไปบีอีกทีไหม บีอีกทีบีอีกที
เอาไอ้เหี้ยเลื่อนรถ
เฮ้ยมีตัวดัก
เฮ้ย ไปอื่นเลยไปอื่นเลย ไปลงลงลงไปเอช็อตกันไป
ไอ้ตอมมึงถือระเบิด
เร็วเร็ว โอ้
อุ้ยเฮีย
เฮ้ย A short ว่างแล้วเนี่ย ไอ้ตอมระเบิดมาเลยกูเดินนำให้
อุโมงค์ตัวหนึ่ง
อันแน่
พี่ตองระวังหลังนะ
เดี๋ยวมา
ไปเลยไปเลยดูให้ดูให้ดูให้ไปเลยไปเลยดูให้วางเลยวางเลยดูให้
เอา
อ้าว
มันยิงกัน
เออสมควรนะไอ้เหี้ย คนอย่างมึงไอ้เจ๊ตายแล้วเหรอไอ้เหี้ย
เอา
โอ้
ระวังนะ
ไอช็อต
เบอร์อีกทีนะ
แล้วพี่ยิงผมทำไมผมตกใจนึกว่าอีกทีมหนึ่ง
เจอตกใจแล้วว่าที่ลุง
เจ๊ เหี้ยโคตรหล่นเลย
ใส่ซะโอ้โห
สัตว์ไต่สุดเลยไอ้เหี้ย
เล่นเหี้ยนี่
เอาทั้งหมดแม็กเลย
เฮ้ยกูตา
ไอ้เหี้ย
งงเลย
แล้วโอ้ย
ไปยิงเขาก่อนเดี๋ยวเขาปาดหัวแตก แล้วเจ๊ไม่ซื้อปืนซื้อเกราะอ่ะไอ้เหี้ยไป short อะ
โอ้ทางอะไร
อะไรวะฝากอะไรวะ
มีอยู่ตรงนั้นดาว
ไอ้มีเปล่า
เมย์
มีนะ ซ้ายเหรอแต่ไม่แน่ใจ
เฮ้ยมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมเฮ้ยมันมาเอหมดแล้ว อ้อมไปบีเลยอ้อมไปบีเลยมันดักหมดแล้วอ้อมไปบีเลย
ตายแล้วเฮีย
ใครถือระเบิดวะ
กูเนี่ยกูวิ่งตามมึงอยู่เนี่ย
ทัว
ไอ้เหี้ยมันเหลือตัวเดียว
เฮ้ยหลัง
ฮะ
เออไป
เออปืนนี้แม่งดีว่ะทำไมกระสุนมันเยอะวะ
นี่แต่มันไม่แรงไงสัตว์ ไปไหนนี่เนี่ย A short อีกทีไหม
อ่าได้แบบ
มันยิงทะลุสโมกมาเหรอ
ในมิดอยู่ โอ้ยอย่าบังดิเฮียเดี๋ยวกูตายอีกสัตว์
แล้วไม่ใช่เหรอที่รักอะที่เมียเก่านี่หว่า
มันยังไม่มีอีกคู่นึงรอก่อน
ไป
ใช่แฟด
เดี๋ยวแฟดให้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  ถึงยัง
แล้ว
มีขวา
โอ้ยมันดักอยู่นะ
แฟดแล้ว
แต่ บอลทัวร์นาเมนต์นี้แม่งฟาวล์ไม่ก็เป่า เตะกันแข้งขาเดี้ยง
ใครเขาโดนล่ออะไรแข้งขาดเดี้ยงเลยวะ
เหี้ยกูเสียวรถที่หมายกูโดนตรงรถ
เฮียดูรถเนี่ย
ไปสายมาสายมาตอนแฟด
ดูเออดูซ้ายก่อนดูซ้ายให้
แฟด แฟด
รถโล่ง
ข้างบนมีตัวหนึ่ง ตายมีซ้ายตัวหนึ่งข้างล่าง อุ้ยข้างบนหนอเฮียโทษ อีจูมาทำเฮียไม่ได้สัตว์
วางเร็ววางระเบิด
ไม่ทำเฮียอะไรเลยชิบหาย
นี่มาละ
มางี้
โอ้ยพี่ตูอีกแล้ว
โว้ย อีจูแม่งเพื่อนยิงกันอยู่น้ำพ่อมึงเหรอข้างหลัง
โอ้
เฮีย
ย่องอยู่ซ้ายมึงเลย มาแล้ว อยู่ตรงนั้นแหละตรงนั้นมันขึ้นได้ที่ไหน
เออหน้ามึงเนี่ยเออ โอ้โห
โอ้โห
ปวดหัวเลยเจ๊ควาย
ทำไมยิงไม่โดนเลยวะ
อย่าเอ้ยแม่งน่าจะมีไอ้นี่เนาะแม่งน่าจะมีตัวถือโล่แล้วไอ้สัตว์
ไม่ถือโลก
ถือโล่นะไม่ต้องทำเหี้ยถือโล่บังระเบิดเลยไอ้เหี้ย มุมนั้นแม่งเขาพลาดได้ไงสัตว์จริงๆเขาไม่โดนเลยเหี้ย
มึงเมื่อกี้มึงเห็นมันก่อนด้วย
เออ
เออกูยิงเลยนะไม่โดนเลยวะ
แล้วถือ AK ไอ้สัตว์แล้วถือทำเหี้ยอะไร AK แบบมืออื่น
ใจเย็นเย็น เอช็อตเขาได้วะกูว่าไม่เอาลูกซองมาแบบเก่งแหละ
เฮ้ยไอ
ไปบีสองตัว
ไปเข้า
เฮ้ยเข้าไปตัวหนึ่ง
เออช่างมันช่างมัน อุ้ยมันรู้
แฟด ตายแล้วตายแล้วหลังตายแล้วมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งตายตาย
โอ้ใครขวางอ่ะ
โอ้
พี่ วิเฮีย
A short A short มีลูกซอง
ลูกสองโอ๊กลูกสอง
มาเอรอเลยเดินเข้ามานะ
ลูกสองตาย
เข้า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 
อีเจเข้าไปดิอีเจเข้าไปดิ
ไอ้เหี้ยไอ้โอ๊กระเบิดกูมึง
เออแล้ว
วิเฮียมีเอดับ
เอดับ ไป B
เอดับดักไอเจเข้าไปเลย มันตัวเดียวเองอีเจล่อกระสุนแล้ว
ผมไปเบียร์นะ
โอ้ย
โอ้ยจูเนียร์ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เย้ ยโอ้ยไอ้แม่ระเบิดตกเอช็อต
ว่าแล้วว่าให้วิ่งไปบีดีกว่าไอ้เหี้ย
หวยกูคิดว่าเอดับมันเข้าสองทางน่าจะฆ่าได้นะไอสัตว์เย้ย
เว้ย
ไอ้แม่เมือมุดล่างเนี่ยไปเลย ตายก็ช่างแม่งไอ้เหี้ย ถ้าเอดับ เมฆ
ไม่รู้เปลี่ยนปืนยังไงเลย
ไม่น่าเปลี่ยนหรอก ข้างหลังมึงอะข้างหลังเดาะนะมึงไอ้เหี้ย เฮ้ยเปลี่ยนแล้วว่ะ
ใช้ปืนกูด้วยนะ
เพื่อ ไอ้เหี้ยเอ้ยใจเจ๊วิ่งเข้าไปก่อนเลยคุย
โอเค
นี่
ไปไหนดีวะ ไปบีไหม เปลี่ยน ไป
ไปด้วยกันหมดเลยเหรอ
ไปกันไปไหนกันเนี่ย ไปมึงวิ่งเข้าไปก่อนเลยเนี่ยเดี๋ยววะ
นี่วิ่งเข้าไปแล้ว เอาหลัง
อุ้ย AW A short นะ
อยู่มึงนั้นคนดิ ในอุโมงค์มาแล้ว
แปด มันเหลือตัวเดียว
น่าจะเสียงปืน
มันเหลือตัวเดียวเอดับอ่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เงียบเงียบอยู่กลาง อยู่มิดอยู่มิด
น่าจะดักรอออกไปเลยนะเนี่ย
ไอ้ยิงกู
เอ้ยไม่ได้เวลามันเลย อยู่มิดเลยระวัง อยู่ถังเหล็ก
เฮียกูยิงใครไม่ตายเลยตายเฮีย
เดี๋ยวมึงยิงกูไง
น่ายิงไหมล่ะ
หัวมึงหัวโปกไอสัตว์ เฮีย ไปไหนเนี่ย
ไป เรามีปืน เฮ้ยเอ
เออะ เออ
ระเบิด รอทางเดียว
แปดให้
เฮ้ย
แปดแล้ว
โอ้โหแฟนเต็มหน้าเลยพี่ต๊อบ
เฮ้ยขวาตัว ขวารู ขวาอยู่ในรูตัวหนึ่ง
ได้ยินได้ยินได้ยิน พี่ไอ้เอาเจ้าแฟนนะ
เอาเลย ไม่โดนมันแล้วนะ อยู่ในรู โดดยัดแม่งไอ้เหี้ยเฮ้ยมีรถอีกตัวหนึ่ง
สวยสวย
รถอีกตัวหนึ่งรถอีกตัวหนึ่งเอดับ
ตาย
กูอีกแล้วทำไมกูโดนตลอดเลยวะ
เสียงเสริมควยไว้เก็บเลยไอ้เหี้ย
เนี่ยทำอะไร
ไอ้เหี้ยเอ้ย มันเจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บ
บน
บอสข้างบน
สวยสวย ระเบิดระเบิด
เก็บ
ระเบิด
ระเบิดอยู่รถ
ระเบิดเก็บระเบิด
คนวางก่อน
<coughs> เจ๊วาง
จูเนียร์เป็นคนวางนี่ เฮ้ยยืนนิ่ง
เฮ้ยมันลูกซองมันลูกซองสู้ได้สู้ได้ มาไกลๆนะ
เนี่ยมึงเวลามึงยิงเนี่ยอย่าวิ่งดิ
เออสวยสวย อีเจ๊วางระเบิดยังไม่ได้ MVP เลยไอ้เหี้ย
ไม่ได้วางแต่ผมไม่ได้อยู่กับกู
อะไร
ไอ้รวยอ่ะซื้อไอเคก็บอกไง
เจ๊รวย
มีตังค์
นี่ไงนี่ไง
อ้าวมึงทิ้งกันยับเลยเหรอ <laughs> ไปเออะไปเอเด้อปะ
อ้าวอ๋อ
เนี่ย
แยกกันซื้อแจกอีก <laughs>
เมฆมึงน่าจะมากับเพื่อนนะเว้ย
กูว่าไม่ไปเอลองแล้ววะรอบนี้
ไปไปไป
ไม่มีเฮียอะไรเลยอะ อุ้ยโอ้ยไอ้เฮียแถบเดียวตายเลยไอ้สัตว์
มันมาจากตรงไหนมาจากไหน
กลางเพียบเลย
มาแล้ว
A short A short
เดี๋ยวดิ
กลางวิ่งแล้วกลางวิ่งสี่ตัว
อุ้ย
เอแถบแม่นสัตว์
โอ้
กลางอีกตัวหนึ่ง
เดิน ย่องงี้ดูนี่นะ ไม่ย่องนะ
เรียบร้อย ออกไปเจอเลยนะ ระเบิดอยู่ไหนนะ
ระเบิดอยู่ตรงนั้นแหละตรง
โอ้โหจบ ไอ้ไม่ที่หลังไปด้วยกันนะไม่ต้องอ้อมแล้ว วิ มีคอนสั่ง เฮ้ย เทมน่าจะดักระเบิดว่ะ ไปล่างล่าง เฮียมันเล่นปืนพกกันดีจังวะ เก็บมันเก็บมัน
อยู่ไหน
ไม่รู้
ดีดีกว่า
<laughs> ไปบีอะไปบีไป
อย่าวิ่งเข้าช่องตรงยาวไปเลยนะไม่ต้องสนใจเลยเลยนะแล้วดูทางขวาเยอะวิ่งเข้าไปเลย เอาไป
โอ้โห
แต่มันน่าจะรู้เราอยู่ใน เราเดินอยู่ขนาดนี้
เหมือนจะมีนะ
เฮ้ย
กูแฟดได้ อะ
A short เนี่ย
กูแฟดได้เหรอวะ
หยุดวิ่งดิหยุดวิ่งก่อน
เฮ้ยอย่าวิ่ง
กูแฟดนะ
แต่เลย
เออเออ
ให้ไม่ตัวใกล้ ขวามีเลยอะ
รถเลย เอ้าไม่มี
เอ้าเฮ้ยอยู่หน้าประตูหน้าประตูสองตัว
มันเบิดอยู่ไหน
ข้างบนกลับกระโดดกระโดด
ระเบิดอยู่ที่มึงอะ
แปด
อยู่ที่กูนี่หว่า ทิ้งไว้ให้มึงแล้วอ่ะ
ทางเข้านะพี่
ใหญ่บ้าง
ดูข้างบนนั่นน่ะ
เออเออ โมง อยู่โมง โอ้โมง แม่งพก
เออ
อย่าเพิ่งฆ่าเล่นปืนก่อนแต่นะ ขอปืนก่อน อย่าเพิ่งฆ่ากู
เฮ้ยเจ๊แม่งดำกูแล้วไอ้เหี้ย กูว่าเราไปบีดีกว่าวะ
จริงก็ได้ มีใครเล่น
ไปบีอีกรอบไหม
M4 เปล่า อี
กู
แยะเอา M4 ป่ะ
เอา AK ปะเอา AK ไปแลก
เออมาโดนไหม
โยนปะ
AK มากูยิงไม่ค่อยโดนอยู่แล้วช่างแม่ง
มันดันมาพี่ ดันมา
แบบ ช่อง
กลับไปลองเลยปะ
ไป ไปเลยไปเลย
ระเบิดอยู่ที่โอ๊ค
เฮ้ยมาเอาระเบิดไปมาระเบิดไป
โอ้โห ไปเลย
กลับมาเลย
เออเดี๋ยวมันก็ต้องมานี่
เมฆ
เอ้าหายไปไหนหมดอะ
เมฆมิด มีคนบ้างมิดมีคนบ้าง
มิดไม่มีอะปะเกียที่เดินเข้าไปอะ
มาเอลองนะ
จูเนียร์ จูเนียร์กลับมานี่จูเนียร์
ว่า
มานี่มานี่ไม่ต้องไปมานี่
เอา
อุ้ย
เฮ้ย
เอา
อะไรวะ ตัวเองตาย
ไอ้เหี้ยมันรู้ด
มีตัวหีนึ่งมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
ที่หนึ่งฝั่งโน้นน่ะ
ไปข้างล่างโวยระเบิดตกระเบิดตก
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
คำมิดให้หน่อยคำมิดให้หน่อย ไปใต้ตีนมาแล้ว
เหลือตัวเดียว
ที่หนึ่งฝั่งโน้นน่ะระวังไอ้นี่น่าจะ wallhack มั้ง
จูเนียร์ดูแค่ตรงนั้นดูแค่ตรงขวา
โอ้ยมาแล้วไอ้เหี้ย
แล้วมึงไปนั่งกันไอ้เหี้ย
เจ็ดแม่
สู้เขาพลังเอ็ม
คือมันจะมีเหรอวะคนที่แบบยิงในควันอะไรเงี้ย
มี
ไอ้เหี้ย
มันไม่เห็นมึงก็ทีมันก็ทีลองดู
แล้วมันไม่เห็นอ้าวหลุดหลุดหลุด เรียบร้อยควายตายไอ้เหี้ย
อ่า
สลับปิดแฮกอยู่เปล่าเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เออว่าแม่งแฮกไอ้เหี้ยน่ะรู้ดี
เฮ้ยโอ้ซื้อปืนผิด
มีใครเอา มี
เฮ้ยไอ้เจ๊เอาซื้ออะไรอ่ะซื้อปืนไก่มา
เอาอะไรอ่ะ
ไม่เอามึงซื้อของมึงเลย
ไปไหน
เอปะ เอลอง ไม่มีตัวนะ ทำไมกูดีดแล้วมันไม่เข้าหัววะไอ้เหี้ย
มิดมีตัวนะ
มันยืนจังก้านะมึงออกไปอ่ะ
โอ้ย
โอ้แล้วระเบิดตก
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยทำไมมัน
สองแถบ
ปังปัง
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยเห็นปะ
เหี้ย
มันเวอร์ไปปะวะ
ดูดิ หันมายิงเลยอ่ะ
แต่มุมนี้มันน่าเช็คอยู่
ไม่มันไม่ใช่แค่มุมเดียวพี่ไอเนี่ยมันหลายมุมนะตัวเนี้ย
เรานั่งรวมกันหลังรถนี้ปะล่ะ
รัดบีเลยเนี่ย
อันนี้รัดบีไปเลยไป
ตาท้ายเราไม่มีอะไรเสีย
ไปรัดบีเลยไป
ไป
ยัดระเบิดไปให้หมดเลย เอารัดบีไม่มาโอ้โห
เอา
ไปดีเหี้ย ไปไป ไปเลยไปไป ไประเบิดอยู่ไหน
เฮียวิ่งมาบังกูไอ้เฮียคือเนี่ย
เอาแต่กูไม่โดนยิงนะเอ็นทีเตาเก
ดูหน้าประตูมา
มีอีกตัวนะพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ดูนี่เหรอดูเนี่ย ออกไปยิง
หน้าประตู
ออกไปยิง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงปาดมารู้เลยเหรอว่าอยู่ในช่องอ่ะ
นั่งรอตรงนั้นมันไม่ได้ช่วยอะไร
เหี้ยเล่นไม่ได้เลย
เฮ้ยกูฆ่าเท่าไอ ไอแล้วว่า
เอออันนี้เหี้ยจริงไอ้สัส กูเล่นไม่ได้เลยเหี้ยไม่ยิงเข้าไม่เข้าหัวเลยอะ
<laughs> พลังคาวบอย
<laughs>
เออ
บวกกลางเลยอะ
การที่มึงบ้าเนี่ย
เออว่ะ เยจูมึงเล่นดีดี
<laughs>
เอลองระเบิด
เอ้ยลองมันเข้าไปลอง โอ้โห ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย
นัดเดียว
มันเล่นปืนพกโหดจังวะ
ไม่กูได้ยินเสียงวิ่งมาแล้วแต่มันหันมาแถบกูไวเกินอะไร
เข้ากลางดีกว่ากูเหี้ย โหสกอร์ทุเรศสัตว์59
มีเท่ากันเท่ากัน
โมพอมึงเลย
โอ้โห โอ้เอลองว่ะ เอลองเอลอง
อืม
เนี่ยเดิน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  เหี้ย
โอ้โหเต็มเลยสามตัว
เอบานเลยนะพี่
โอ้โห
โอ้
สามหัว
โหดไปเปล่าวะ โอ้โห
ยิงไม่ได้เลย มาแล้วเนี่ย
แต่ก่อนเนี่ย
เจ็ดแม่สี่หัวไอสัตว์
ไง ไงอะ
รายงานเลย
ไงอะ
ขนาดเล่นมุมแล้วนะ ไปก่อนเลยเฮียสู้ไม่ได้
ดูไม่ได้เลย
สู้ไม่ได้ไปก่อน พันอีก
บีป่ะวะ
บีบี
เฮ้ยบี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 
กลางก็มี
โอ้โหเข้าหัวแก้ว
เอช็อตหนึ่งตัวนะ
เฮ้ยมันเข้ากลางมันเข้ากลาง
ยิง
เข้ากลางเข้าเอไปแล้วเข้าเอไปแล้ว เว้ย
เฮ้ย
เข้าสู้อยู่ดีๆสู้อยู่ดีสู้เขาไม่ได้เลยอะ
ห่วยเอ้ย
เออสวย
เฮ้ย
เจียบกล่อง
เอทีนะ
มาดูเฮียนี่แถบหัวนะแป๊ก เอ้ยมีดักกล่องไหม
เฮ้ย
เฮ้ยอธิพาตอธิพาต อธิพาต
มือไม่แข็งเลยสัส นั่ง